สวัสดีค่ะมาดามโมโพนะคะ ตอนนี้อยู่อ่างห้วยแดงนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย <laughs> อันนี้เขาจะ ลาดยางนะคะโรยนี่ไปก่อน ทำฤดูฝนเนาะ มันจะไม่มีฝุ่นถ้าฤดูฝนนะคะ ถ้าเป็นฤดูแล้งก็จะ ฝุ่นเยอะนะคะ เอ้ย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  โอ้น้ำเยอะมากนะคะต้องระวังน้ำเด้อ โทษ บรรยากาศโคตรดีเลยนะคะทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ย ข้อถนน เอ้ยเจอถนนอีกแล้ว อ๋ออยากไปนะคะไปท่องเที่ยวนะ คิดว่าไปท่องเที่ยวแต่ต้องระวังถนนสักหน่อยนะคะฉลับลงนี่ลงข้างอ่างเรียบร้อยนะคะอ่างนี้ลึกนะคะ พอสมควร ตอนนี้มีแต่รถแมคโครมั้งที่ไปอ่ะ รถใหญ่นะคะ <laughs> ไอเราก็ อยากมาถ่ายตรงที่ว่าน้ำมันเยอะอะค่ะว่าน้ำมันเยอะขนาดไหนนะคะเฮ้ยพระเจ้า อย่าทำอย่างนี้เลย ไม่ใช่นะ ปาด พี่น้อง หยุดอีกแล้ววะ ใครจะช่วยเฮาแบบนี้ เอ้ยเอ้ย โอ้ยอะ ปาดเด้อปาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยสุดยอดเลย ถนนดีมากเลย <laughs> แต่อีกไม่นานเราจะได้ถนนแบบว่าไอะไรนะเขาเรียกอะไรถนน ลาดยางแล้วนะคะไม่ใช่คอนกรีตแล้วนะ อ้าว โอ้ย เราคุณนี่กันอัด เกือบนะถ้าลงตรงนี้ปุ๊บคือจบเลยชีวิตเย้ยเอาอีกแล้ว <laughs> อุ้ย อุ้ย พระเจ้า ดูดู เดี๋ยวดูก่อนไปทางนี้ดีกว่า มันไม่มีรถแซงหรอกเนาะ เออไปชั่วหน่อยนะคะ โอ้เดี๋ยวน้ำเยอะมากเลยทุกคน บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มาดูน้ำตรงนั้นน่ะ สุดๆเลยนะคะ ดู ถนนเขาท่าเลย ดูนะคะ ไปดูน้ำก่อนนะคะ ทุกคนว่ามันน้ำเป็นไง อ๋อ ตรงนี้นะ ทุกคนคะ ถ้าตกลงนี้ปุ๊บอะ เหลือไหมคะเนี่ย เดี๋ยวดู จอดตรงนี้ก่อนนะคะ ป๊าดน้ำมวลมหาศาลนะคะ โอ้โห สุดยอดน้ำ ดูทุกคนทำไมมันขนาดนี้ ห้ามตกลงไปเด็ดขาด ถ้าตกลงไป คิดว่ารอดไหม ก็น่าจะรอดอยู่นะ แต่อาจจะแบบ โอ้โหทำน่ากลัวมากเลยอ่ะ อ๋อ ทุกคนสุดๆอ่ะ น้ำคักน้ำแน่อีนี่ไหม น้ำแรงมากๆนะคะ ดูมันเหมือนมีพลัง โอ้ น่ากลัว ดูฝั่งนี้นะคะ เวลาน้ำผ่านแล้วจะเป็นอย่างไรป้า น้องหมา อย่าตกน้ำนะลูกเด้อ นี่โอ้ยตรงนี้ยิ่งน่ากลัวหรือเปล่าเนี่ย ป้า ทู โอ้น้ำใหญ่มากเลย อย่าตกลงเด้อ แต่ตรงนี้น้ำแรงนะคะ แรงมาก วู้สุดยอด สุดยอดจริงๆ อยากให้ดูนะคะ เดี๋ยวลงไปใหม่นิดนึง คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ด้วยค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ